รับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองรีชลบุรีกันต่อนะคะ
ลูกแรกไม่ข้ามนะ แต้ม1-0
แต้มอยู่ที่1-0ค่ะเจ้าแซมเสิร์ฟ ยกขึ้นไป ปากตึ๊บ
นักกีฬาพร้อม0-1
แต้มตอนนี้อยู่ที่0-1ค่ะ
เหมือนกันนะลูกแรกไม่ข้ามเหมือนกันนะ แต่เตะแข็งๆได้นะไม่ใช่ ตัวธงที่ดวงใจนะ ถ้าเป็นโลกก็ธงดวงใจนะ ถ้าเป็นอีแซมไม่รู้ไปไหนอ่ะ1-1 ลูกนี้ โอ้ โห ลูกช็อต ได้แต้ม นักกีฬาพร้อม แต้ม2-1ได้แต้ม3-1ลูกนี้1-3
แต้มตอนนี้อยู่ที่1-3นะคะ
ประโยชน์ใครลูกเสิร์ฟเดียวใช่ไหม อ๋อ3-1 ดี1-3
เอาไว้ใคร อ๋อ
ได้แต้ม ได้แต้มไว้ไป2-3 เราพร้อม3-2ลูกออก2-3
แต้มตอนนี้อยู่ที่2-3ค่ะ
เขาไม่มีกำลังในการขึ้นแต่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นนะ3-2 2-3ได้แต้ม3-3ได้แต้ม เอาเข้ามาลูก4-3เดี๋ยวดี ใครมีที่นั่งเก้าอี้มีนะเก้าอี้อยู่ฝั่งนี้นะ3-4ดี4-3 3-4ตัวเตะต้องทักใจนะไม่ต้องมาโอยนะ นี่แล้วที่จะได้กำลังนะ4-3เสีย3-4ยี่ หมดสงสัยจะหิวข้าวเว้ย สวบเอาสวบเอาเลย แซ่บแซ่บ 4-3 โอ้ ลูกนี้ โอ้ยได้แต้มโอ้ยเหนียวทั้งคู่นะเสียดาย โอ้โห เวลาพร้อม5-3 ออก3-5 5-3 3-5 ได้แต้ม4-5 5-4 เปลี่ยนเลยครับ นักกีฬาพร้อมแต้ม6-4เสียได้แต้ม ต่อทำไมไม่เปลี่ยนแต้มมาหรอกนะไม่ถือให้เปลี่ยนแล้วเหรอ โอเค7-4 4-7โอ้โห <laughs> นั่งดีๆนะประตูนั่งดีๆนะครับ อันตรายนะตาแตกเลยนะ7-4 4-7โอ้7-4ลูกออก4-7แซนต้องดีนะเฮ้ยแซนต้องดีอ่ะ อย่าไปชมมันเดี๋ยวมันส่งมาปลาเขาตรงนี้7-4น่าเห็นบ่ ชมว่าได้เลยชมว่าได้ <laughs> อีกแล้วพอ4-7ได้แต้มไม่ถึงนะหลุมสั้น อีกแล้วพอ แต้ม5 7-5 5-7 คุมตะกร้อมาดีเลยว่ะ7-5 5-7 7-5 5-7 ได้แต้มนะ ถ้าพยมทนได้ครับไปหา ทั้งคู่6-7
แต้มตอนนี้อยู่ที่6-7ค่ะ
ถือว่า เวลามันก็ต้องมีน้ำใจครับผม7-5 น่าจะโทษเดี๋ยวนะ7-6
แต้มอยู่ที่7-6นะคะ เจ้าศักดิ์เสิร์ฟมาเจ้าเอ็กเปิดปายมไหลเข้าไปปาติ๊กเตะออก <laughs> โดนตายนะคะ
ได้แต่เปิดตะกร้ออย่างนี้ <laughs> เวลาพอ8-6
แต้มอยู่ที่8-6นะคะ
ไม่เป็นไรครับที่เดี๋ยวอีกสัก5 ปีนะคุณเตะแน่เลยล่ะ ตอนนี้ได้70แล้ว6 8อะไรนะป้าประเทียบ ประเทียบชมไม่ดีนะ6 8
อุ้ย
โอ้ ข้ามเมื่อกี้โดนแถบข้ามมา ครับผม7 8
แต้มอยู่ที่7-8นะคะ ปึ๊บ
แต่เขาตัดรถนี่นะไม่ถึง ใช่8-7เดี๋ยวพอ7 8
แต้มอยู่ที่7-8นะคะ เดี๋ยวมีเวลาเย็นนี้จะพาไปดู
ไอ้จะพาไปยาวไม่มามันก็มาไม่ยาว
เย็นนี้จะพาไปดูเกิบ
8-7
ฮะเดี๋ยวเย็นนี้มีเวลาจะพาไปดูเกิบ เฮ้ยไม่ต้องดูหรอกก็บอกจะไปขโมยของย่าไม่ใช่ เอา เข้าทางเลยอ่ะ
เทียมเขามีพลังของเขาไป ไม่อันตรายหรอก เทียมตัวทางเขาเลย ไม่เอา7 8
แต้มอยู่ที่7-8ค่ะ
ได้แต้ม เดี๋ยวพอ8-8
แต้ม8-8นะคะไปยมเสิร์ฟไปเจ้าศักดิ์เปิดยก ปักก็ให้
ก็ตีเดียวคุณชนะเขาเอง8 8
เร็วเร็วสิวางไว้มุมนี้ก็ได้ มันจะโดนฝนไหม
9-8
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-8นะคะ
8-9เดี๋ยวนะกินน้ำก่อนนะ ไอ้มนบอกว่า อิ่มแล้วนะใครกินแผลมาก็ได้ครับผม <laughs> มนบอกว่ารอเพลงกินแผลมาเพลงก็อิ่มสักทีเลยนะ เดี๋ยวรอกินแผลแป๊บนึงนะ นักกีฬาพร้อม9-8
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-8นะคะ เจ้าเอ็กเปิดไปยมไหลเข้าไปฝาติ๊กเตะโอ้
หนึ่งแต้ม10-8
ย แต้มอยู่ที่10-8ค่ะ เจ้าเอ็กเปิดยกขึ้นไปล้นนะ ระเบิดไปกิน
หนึ่งแต้ม
สวัสดีค่ะ
นักกีฬาพร้อมแต้มยกที่
เก้าอี้ไปไหนเก้าอี้ประจำตำแหน่งไปไหนเนี่ย
11-8
เจ้าเอ็กเปิดโอ้ย
เกม
เกมราเซตนี้บ้านบึงชนะไปนะ